สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พรานจำเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม พ่อแม่พี่น้อง ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สิพามาย่างเบิ่งสวนครับผม นี่ ปลูกบักพร้าวครับผม นี่บักพร้าว อันนี้ก็บักขามหวาน อันนี้บักพร้าวปลูกเมื่อวานนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เอาลงเมื่อวาน ลงเมื่อวานทั้งหมดห้าหกต้น อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งครับผม เพาะไว้ ไปเฮ็ดงานแล้วเพาะไว้แล้วก็เอามาปลูกครับผม หกหลุม แห้งก็แห้ง ดินแก่นก็แก่นครับผม ใส่จนนั่นปวดแขนเบิด จนบักจกขอความช่วยเหลือ จนบักจกฮ้องอากๆ นี่ครับ ปลูกใหม่ นี่ต้นที่สี่ครับผม นี่ต้นที่ห้า พู้นต้นที่หกครับผม นี่ต้นยางนาครับผม อัปเดตให้เบิ่ง ยางนากับกกพะยูงครับผมนั่นนะ โอ้ย อยู่ไกล เดี๋ยวมาเบิ่งต้นใกล้ดีกว่าครับผม ข้างหน้านี่ นี่ครับผม กกพร้าว ปลูกใหม่ รอดก็รอด บ่รอดก็ต้องรอด บังคับเกิด พุ้นครับ ม้วนต้นปลูกเก่าพุ้น สามสี่ต้น ห้าต้น งามแล้ว แม่ใหญ่ไปตัด ผู้เฒ่าเพิ่นไปตัดก้านใบมันออก นี่ครับ กกพะยูงครับผม พะยูง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้ให้ เบิ่งให้ครับผม นี่พะยูงครับผม ต้นพะยูงทั้งนั้นครับผม สิยังจักต้นยังว่า ข้างในก็เป็นยางนา ใหญ่แล้วครับผม พอมีฮ่มแล้ว นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ยางนาครับผม ยางนาเด้อครับเด้อ นี่ อยู่ในฮ่มมันนี่ ฮ่มยางนา แล้วก็มีเห็ดกินครับผม ต้นนี้ตาย ปลวกแฮงครับผม ปลวกหลาย เอ้า บ่เป็นหยัง เอาแต่สิยังครับผม ไปเบิ่งกันครับผม นี่เป็นไผ่บง น่าจะเป็นบงหวานครับผมเนี่ย ไปครับผม พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งอีก นี่ครับ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม พ่อแม่พี่น้อง เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ทุเรียน 2 ปี บ่สมบูรณ์ครับ มันแล้งหลาย ยังทั้งหมดสี่ต้น ห้าต้น ยังหมดอยู่ครับ นี่ บ่ค่อยแข็ง บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด มันแล้งครับ มันร้อน น้ำบ่พอแน่ แดด เฮ็ดให้กกไม้สู้บ่ไหว นี่ก็ต้นภูพานเฮครับผม ปลูกใหม่ เพาะไว้อยู่หม่องเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเพาะไว้ก็เอามาครับผม ย้ายมาหมดแล้ว สี่ต้น เอามาตั้งแต่ต้นส่ำนี้แหละครับ นี่ มาเพาะต้นส่ำนี้แหละ แล้วก็ใหญ่แล้ว ต้นรุ่นเดียวกันครับนี่ ต้นนี้เป็นต้นลูกมัน ต้นหน่อมัน ต้นหน่อมัน ต้นแม่มันตาย อันนี้ก็ต้นลูกมัน ต้นแม่มันก็ตายคือกันครับต้นนี้ นี่ก็เป็นยางนาครับผม ปลูกแซมกันไป เป็นสวนผสมผสาน นี่ก็เงาะครับผม นี่ต้นเงาะ ชมพู่ ชมพู่นี่ก็ตอนมาครับ ตอนมาจากโรงงาน ก็มีสุกอยู่ มีหน่วย มีหน่วยแล้ว ได้กินสุกอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นหดน้ำให้ นี่ก็เป็นอะโวคาโดครับผม นี่อะโวคาโด เริ่มสิผลัดใบ ใบสิโลนถิ่มแล้ว ปีที่แล้วว่าแต่สิตายครับผม นี่อีกต้นหนึ่งครับ ว่าแต่สิตายยังอยู่ นี่ก็ต้นทุเรียนครับผม นี่ต้นนี้งามแน่
เอาปีกล้วยนำ มาเบิ่งหน้าให้แน่
นี่อีกต้นหนึ่งครับผมนี่ ต้นนี้ใหญ่แล้ว รออย่างเดียวครับผม รอติดดอก รอเป็น รอหน่วยครับผมนี่ มีบ่หลายครับผม ปลูกผสมผสานกันไป นี่อีกครับบักมี่ นี่ เก็บไปหลายแล้ว เหลือบ่กี่หน่วย หน่วยตั้งดิน ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นมีหน่วยข้างล่าง ตามจริงนี่บ่ต้องมีครับผม ข้างล่าง ตัดออกหมดให้มันมีเทิงๆ พี้ อยู่กลางๆ นี่ สิดีครับผม นี่บักพร้าวครับผม รอแต่ติดหน่วยซั่นล่ะนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นตัดง่ามัน ตามจริงบ่ต้องตัดครับผม มันตากออกมา เหง้ามันค่อยสิใหญ่ โคนมันค่อยสิใหญ่
ไปบอกบักนาวนี่
นี่ครับ นาวครับผมนี่ นี่ แก่บ่ล่ะนี่ คือจั่งบีบนิ่มอยู่ นี่ครับผม
นี่ นี่ นี่
นี่แน่ เก็บไปกินครับผม
นี่
ติดหน่วยอยู่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง เด็ดเอา นี่ครับผม นี่ มีน้ำอยู่ดอก บีบ เบิ่ง นิ่มๆ อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ปุ่มหนึ่งนี่ มาเอาเนี่ย ผู้ใดแขนยาว นี่
นี่บ่ใหญ่ครับผม โอ้ ยังทั้งสามต้น แต่บ่ใหญ่ไปใหญ่มา ยงชิดครับผมนี่ กำลังแตกยอดอ่อน นี่ เก็บครับ
โอ้ย มันบ่มีน้ำไปยัง มีน้ำ
โอ้ ล้ม ล้ม
เอามันมาเลย
เอา ปลูกไว้พอได้กินครับผม เอ้า ดำไอ้ดำ ยัง มันเป็นบอดี้การ์ดบ่มึง นี่ครับ สวน ต้นไม้ ต้นใดตายกันเอาบักม่วงมาลงครับ บักม่วงก็เริ่มใหญ่แล้ว โอ้ย บ่ใหญ่ไปใหญ่มาเลยเนาะ ทุเรียนครับผม บ่ใหญ่ดอก ใหญ่ก็จักสิได้กินจักบ่ พุ้นครับ ต้นหนึ่งพุ้น สูงอยู่ แต่ว่าจักสิได้กินบ่ดอก มันบ่งามคือเขา บ่ได้บำรุงมัน อิหยังล่ะ เหยียบอิหยังล่ะ นี่ก็ซางหม่นครับผม ไผ่ซางหม่น เหลือจักกอล่ะ ประมาณ 10 กอ 10 หน่อ อีกต้นหนึ่งครับ งามแล้ว สิยังอยู่ดอกปีหน้า อีกต้นหนึ่ง อันนี้สิรอดบ่น้อนี่ หม่มแล้งบ่น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ต้นนี่อีก ปีที่แล้วเกือบบ่รอด ปีนี้ย้านแล้วเลยอยู่ ย้านตายอยู่บ่จัก เอ้า ตายก็ปลูกใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้มาเบิ่ง ผู้เฒ่าเพิ่นก็ดูแลบ่ทั่วถึง นี่ก็จักสิรอดบ่รอด ซางหม่น เนาะ ยังก็ยัง บ่ยังก็ซ่างมันครับผม อยู่ฝั่งนี้เหลืออีกสองกอครับผม ซางหม่น นี่ งามอยู่บัดนี้ ติดแล้วละ ได้อยู่ คันสูงปานนี้ คันใหญ่ปานนี้แล้ว นี่กกม่วงครับผม ม่วงแก้วแน่ ม่วงน้ำดอกไม้แน่ครับผม ต้นนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยครับผมนี่ นี่ ปีที่แล้วได้กินหน่วยอยู่ ปีนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่ต้นนี้ครับผม กับต้นนั้น น้ำดอกไม้สีทอง ต้นถัดกันไปพุ้น เป็นอยู่ครับผม ได้กินหน่วยอยู่ปีที่แล้ว ได้กินหน่วยสุกอยู่ นี่ก็ต้นทุเรียนสองต้นคู่กันอยู่นี่ ใกล้ๆ กันนี่ จักแนวใดหรอกครับพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ใหญ่ไปใหญ่มา ยอดบ่แตก บ่แตกยอด พุ้น อีกต้นหนึ่ง หมอนทอง เอา แล้วแต่มันสิยัง แล้วแต่มันสิใหญ่ครับผม เอาครับผม พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันแล้ง สภาพอากาศมันบ่เอื้ออำนวย ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ